สี่หนึ่งสองเก้า
ประกาศแล้ว
ฮะ ไม่เดาเอา น่าจะเป็นอย่างนั้น
ประกาศแล้ว
ขบวนฟีดเดอร์นะครับที่หนึ่งหนึ่งสามสองนะ ธนบุรีไป นครปฐมไปทางธนบุรีนะครับ
แล้วสี่ห้าหนึ่งเก้าไม่ใช่ป่ะตอนกลับอ่ะ หาคุณฝากมาไหมครับ อะไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมา
เที่ยวสุดท้ายนะครับที่
เจอกัน
ออกจากสถานีนครปฐมนะ
ต้องได้กับตัว เดี๋ยวไม่ขัง
ฟีดเดอร์ก็มีการเปลี่ยนชุดรถใหม่แล้วนะ
ผมไม่เซ็นเองครับผมเองก็เซ็นสี่ห้า อะไร สุดเซ็น เราเรา
สองอย่างอ่ะไม่ยินเมื่อกี้ก็ซ่อมอ่ะลักษณะนี้คล้ายๆกันอ่ะ
อย่างนี้ระบบมันระบบมันหัวรถแล้วรู้หมดเลยฮะ
รู้เลยอ่ะ
ได้ก็เดาไปมั่วเขาดิ
ผมผมทุกวันนี้รู้แค่ เปิดพัดลมกับเปิดไฟ
เหรอฮะเปิดเป็นใช่ไหม
ไฟตัวนี้คือพัดลมตัวนี้คือไฟ
เดี๋ยวเปิดห้อง
เพราะผมต้องนั่งห้องเครื่องทุกวันไง
คันท้ายเป็น ที เอ็น หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน